จากโจทย์นะครับผมตู้นิรภัยมีระบบล็อกที่เป็นรหัสประกอบด้วยตัวเลขโดดศูนย์ถึงเก้าจำนวน จำนวนละสาม รหัสทั้งหมดที่มีบางหลักซ้ำกันคือเท่าใดนะครับ โจทย์ต้องการหาจำนวนที่ซ้ำกันบางหลักนะครับผม ก็หาจาก ทั้งหมดทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด ตั้ง ลบด้วย ลบด้วย บางหลัก ที่ไม่ซ้ำกันทั้งหมด นะครับ ที่ไม่ซ้ำกันทั้งหมดนะครับ มีสามจำนวนก็จะได้เป็นสามงานนะครับ อย่างละสามงาน มีเลขโดดมีทั้งหมดสิบตัวก็จะเป็นทั้งหมดนี่ก็เป็นสิบ ไม่ซ้ำกันก็จะเป็นสิบ เก้า แปด ครับก็จะได้ สิบกำลังสามลบด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ได้เป็น หนึ่งพัน ลบด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบ ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ ดังนั้นเราจะได้ว่านะครับ จะได้ว่า จะได้ว่านะครับ จำนวนรหัสที่มีบางหลักซ้ำกัน มีค่าเท่ากับ สองร้อยแปดสิบ ครั้ง นะครับผม สองร้อยแปดสิบวิธี นี่ครับคำตอบครับ
ขอบคุณ